หยุดมโนแล้ว Go PHARMASIS ร้านยาที่เข้าใจผู้หญิงรอคุณอยู่ อุ๊ย ใช่แน่ๆ รู้เลยนะคะว่าจะต้องมีสาวคนไหนกำลังมโนคำตอบอยู่แน่ๆเลย ครั้งนี้สาวๆคนไหนที่ปวดหัวไมเกรนอยู่ และยังไม่รู้ว่าต้องเลือกกินยาคุมแบบไหน เรามีคำตอบที่คุณค้างคาใจอยู่ มาฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงจิตตาพร สพายน เป็นเภสัชกรประจำร้านยาวรมิตร ดรักเซ็นเตอร์ ร้านยาวรมิตร ดรักเซ็นเตอร์ เป็นร้านยาที่เข้าร่วมแคมเปญกับ PHARMASIS ร้านยาที่เข้าใจผู้หญิง เราพร้อมตอบปัญหาสุขภาพหญิงและการคุมกำเนิด หากคุณมีปัญหาไม่สบายใจ อย่าเก็บไว้ มาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ คุณผู้หญิงคนไหนที่มีอาการปวดหัวไมเกรน และอยากทราบว่าควรเลือกกินยาคุมแบบไหนที่จะไม่กระตุ้นให้เกิดไมเกรน เรามีวิธีการเลือกมาแนะนำค่ะ สำหรับอาการปวดหัวไมเกรน มีหลายปัจจัยที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ ทั้งแสง เสียง กลิ่น การพักผ่อนไม่เพียงพอ การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย รวมถึงการกินยาคุมฮอร์โมนรวมที่มีเอสโตรเจนหรือ อี อี เป็นส่วนประกอบ ก็อาจกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนได้ค่ะ ดังนั้นควรเลือกใช้ยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ปัจจุบันมียาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวสูตรใหม่ แบบ ยี่สิบสี่บวกสี่ มียาฮอร์โมน ยี่สิบสี่ เม็ด และเม็ดแป้ง สี่ เม็ด นอกจากจะไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน จึงไม่กระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนแล้ว ยังมีตัวยาโดสเพริโนน ที่มีฤทธิ์ต้านการบวมน้ำ ไม่ทำให้เกิดการอ้วนบวมอีกด้วยค่ะ และวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยป้องกันอาการปวดหัวไมเกรนได้ เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยป้องกันและลดอาการปวดหัวไมเกรนได้ค่ะ ก่อนจะลากันในวันนี้ หากใครมีปัญหาสุขภาพหญิง หรือการคุมกำเนิด อย่าเก็บไว้ให้ไมเกรนขึ้น เข้ามาปรึกษากันได้ที่ร้านยาวรมิตร ดรักเซ็นเตอร์ทุกสาขา หรือหากใครอยู่ใกล้ถนนศรีนครินทร์ สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ร้านยาวรมิตร ดรักเซ็นเตอร์ สาขาในปั๊มปตทศรีนครินทร์บางเมืองกันได้เลยค่ะ หยุดมโนแล้ว Go PHARMASIS ร้านยาที่เข้าใจผู้หญิง เข้ามาถามกันเยอะๆนะ